สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิดค่ะ ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิดในเรื่องของการงาน การเงินความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังทิศทางจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับราศีต่อไปได้แก่ท่านที่เกิดราศีเมษค่ะเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม เช่นเดิมค่ะ ชาวราศีเมษค่ะ อธิษฐานนะคะ อาจารย์สับไพ่เก้าครั้ง เลือกไพ่สิบสองใบ ถ้าพร้อมมาเริ่มค่ะ สี่ ห้า จากนั้นก็เลือกไพ่สิบสองใบค่ะ คำทำนายนี้ค่ะ เป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงค่ะ ว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษท่านใด ท่านใดรับฟังอยู่ แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัวอัปเดตดวง จากวันเดือนปีเกิดหรือดวงชะตาของตนเองก็สอบถามเรื่องการดูดวงส่วนตัวได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ และท่านที่สนใจในเรื่องการเรียนรู้การอ่านไพ่ยิปซี เรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้ทันทีเน้นในเรื่องการทำความเข้าใจนะคะ และการนำไปใช้งานนะคะ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการเรียนรู้การอ่านไพ่เพื่อประกอบเป็นอาชีพเสริมหรือดูดวงให้ตนเองนะ ก็สอบถามเข้ามาแล้วกันนะคะ พูดคุยกันค่ะ มาแต่เริ่มดูกันนะว่าไพ่ชาวราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไร อาจารย์จะเรียงหน้าไพ่แถวบนหกแถวล่างหกนะคะ ต้องบอกกันว่า เมษคะคุณคุณเนี่ยเป็นชาวราศีธาตุไฟอันนี้ไพ่ประจำตัวคุณนะเนี่ยเป็นธาตุไฟนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีอารมณ์ความใจร้อน โกรธง่ายหายโกรธเร็ว คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วนะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งเรื่องการใช้คำพูดเจรจา แต่บางครั้งก็คืออาจจะมีความใจร้อนอยู่บ้างนะคะ ค่อนข้างเอาแต่ใจนิดนึง ทีนี้ไพ่ประจำราศีคุณคือไพ่ใบนี้เลยนะคะ ไพ่จักรพรรดิมีความเป็นผู้นำนะคะ เชื่อมั่นในตนเอง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงในสิ่งต่างๆที่คุณได้คิดได้ลงมือทำนะคะและนี่ความเป็นตัวตนของคุณไพ่ประจำราศีแล้วก็ธาตุกำเนิดค่ะ ทีนี้เรามาดูหน้าไพ่ของคุณค่ะในนี้ คือช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมมาเริ่มต้นจากแต่ละตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งไพ่จักรพรรดิต้องบอกกันว่านี่คือไพ่ประจำตัวคุณ แล้วก็เป็นไพ่ประจำช่วงระยะเวลานี้ในช่วงครึ่งแรกเดือนสิงหาคม จักรพรรดิมาแล้วค่ะชาวราศีเมษช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้ทักษะความเป็นตัวตนของคุณอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ติดต่อพูดคุยกับผู้ใหญ่เข้าหาหน่วยงาน หรือมีเรื่องของการวางแผนร่วมกัน มีการพูดคุยเรื่องธุรกิจ มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีความเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ คนใกล้ตัวพ่อแม่ญาติพี่น้อง เรียกได้ว่ามีความเติบโตก้าวหน้า และเน้นว่าจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตำแหน่งเรื่องการงานหรือการกระทำค่ะ คุณได้ไพ่ราชินีไม้เท้า ถ้าราชินีไม้เท้ามานะคะบ่งบอกนะคะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณได้ใช้ทักษะความรู้ต่างๆในเรื่องของการงานอย่างเต็มที่แต่ก็แอบกังวลใจไม่ได้นะคุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงการรอจังหวะซึ่งต้นเดือนเนี่ยอาจารย์มองว่าเหมือนต้นเดือนยังกังวลอยู่นะมีเรื่องที่ยังกังวลใจอยู่ที่ต้องปรับต้องแก้อยู่เพราะฉะนั้นความสำเร็จในเรื่องของการงานที่คุณกำลังวิ่งเต้นการติดต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยต่างแดนต่างประเทศก็ตามรอโอกาสอยู่เนี่ยแนวทางมีความสำเร็จรออยู่ และน่าจะเป็นช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะเริ่มลงตัวทุกอย่างช่วงต้นเดือนอาจจะดูวุ่นวายหลายอย่างมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ต้องปรับต้องแก้หลายอย่างก็รอจังหวะนิดนึงค่ะนะทุกอย่างจะค่อยๆเกิดผลลัพธ์เริ่มมีโอกาสที่ดีเห็นช่องทางเห็นลู่ทางในเรื่องของการงานราชินีไม้เท้ามาเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นเรื่องของโอกาสเป็นเรื่องสิ่งที่ปรารถนาเจรจาพูดคุยอะไรไว้สัมภาษณ์อะไรไว้ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนค่ะต้นเดือนอยู่ในช่วงของการเร่งลงมือทำ active ตัวเองตื่นตัวหน่อยแล้วก็วางแผนในการปรับแก้ไขกับปัญหาอะไรบางอย่างที่เรากังวลใจอยู่นะคะแนวทางเรื่องการงานเปิดดวงกลางเดือนค่ะเรื่องการเงินเห็นลู่ทางบางอย่างในการสร้างรายรับรายได้ที่ดีเด็กถือเหรียญมานะหมายถึงการเงินหมายถึงลู่ทางหมายถึงรายรับหมายถึงรายได้ ลงทุนอะไรหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดผลลัพธ์ค่อยๆเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องการต่อยอดบางอย่างในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมเรียกได้ว่าเดือนการเงินค่อนข้างสะพัดแต่อย่างที่บอกค่ะไม่ให้ผลีผลามเนาะไม่ให้ใช้ความใจร้อนนะคะเหมือนต้องเช็คต้องตรวจสอบดีๆด้วยเช่นกันค่ะ เกิดผลลัพธ์มาแล้วและเป็นผลลัพธ์อย่างยั่งยืนทุกอย่างจะมีความชัดเจนและมั่นคงเพิ่มมากขึ้นในเรื่องช่วงกลางเดือนเพราะฉะนั้น Hangman Hangman มาเนี่ยไม่อยากให้คุณรีบอะอยากให้คุณแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าค่ะนะแต่ก็เห็นลู่ทางอยู่สามารถทำได้มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำคอยเป็นห่วงเป็นใยหรืออุปถัมภ์ support คุณอยู่เรียกได้ว่าดวงการเงินเปิดทางดวงการงานเปิดทางและโดดเด่นมากในช่วงกลางเดือนนั่นเองค่ะหรืออาจจะมีโชคลาภที่ดีในเรื่องของการเงินจากคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือเด็กเนาะหรือคนในครอบครัวก็จะให้ในเรื่องของโชคลาภการเงินบางอย่างแม่แบบนี้ค่ะเนาะหรือการลงทุนอะไรบางอย่างก็จะมีทิศทางที่ดีทุกอย่างเกิดผลลัพธ์ชัดเจนมากๆกลางเดือนนะการงานการเงินเปิดทางค่ะความรักคนมีคู่ค่ะราชาดาบมาจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญเกิดขึ้นในครอบครัวในความสัมพันธ์ระวังอารมณ์ความใจร้อนที่แสดงออกต่อกันกับคนในครอบครัวหน่อยนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาของการปรับความเข้าใจพูดคุยกันหาทางออกหาทางปรับแก้ไขกับเรื่องต่างๆร่วมกันซึ่งมีทิศทางที่ดีก็รับฟังกันและกันนะคะให้ใจเย็นค่ะคนโสดค่ะไพ่ราชินีมาเนี่ยพบใครบางคนแสดงออกในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาห่วงใยใส่ใจคุณนะคะแต่อย่างที่บอกให้ดูดีๆนะคะเพราะบางทีเหมือนเข้ามาแล้วแบบอืมเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่านะหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องของเขามีครอบครัวภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรอยู่หรือเปล่าเช็คดีๆก่อนที่เราจะแบบตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าเช็คดีแล้วก็สามารถตัดสินใจได้กลางเดือนทุกอย่างจะลงตัวทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักสุขภาพร่างกายค่ะชาวราศีเมษระวังสุขภาพหน่อยนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะ โรคปวดหัวไมเกรน ความดันเอ่ออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ต้องดูแลตัวเอง และให้เน้นย้ำสุขภาพของคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องค่ะ ให้ดูหน่อยค่ะ เพราะบางทีอาจจะมีเรื่องที่เราคาดไม่ถึงนะ ถ้ารู้สึกว่าคนในครอบครัวเคยเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่อาจจะต้องกลับไปดูเพิ่มเติมนิดนึงเจ็ดไม้เท้าไอ้เจ็ดดาบเนี่ยหมายถึงโรคเก่าๆจะวนมาอะไรที่เราละเลยไปมันจะวนกลับมา หรือบางครั้งคุณโหมงานหนักทำงานหนักลืมดูแลตนเองพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ก็ให้ระวังหน่อย หาเวลาดูแลตัวเองเพิ่มเติมและโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะก็นี่คือเรื่องของสุขภาพเน้นย้ำเลยนะคะโดยรวมทุกอย่างเกิดผลลัพธ์กลางเดือนไปโฟกัสเรื่องของสุขภาพคนในครอบครัวและตัวเองดูแลใส่ใจให้มากขึ้นค่ะและนี่ดวงชะตาของคุณค่ะชาวราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนสิงหาคมฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ